หลายคนคงเคยเห็นจิงโจ้น้ำเคลื่อนที่ไปบนผิวน้ำได้อย่างคล่องแคล่วนะครับ แล้วเคยสงสัยบ้างไหมครับว่าจิงโจ้น้ำเดินบนผิวน้ำได้อย่างไร จิงโจ้น้ำเป็นแมลงประเภทมวลน้ำชนิดหนึ่งครับที่อาศัยอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มพบได้ตามแหล่งน้ำชื้นแฉะหลายๆแห่งทั่วโลกครับ และที่จิงโจ้น้ำสามารถยืนหรือเดินไปมาบนผิวน้ำได้โดยที่ไม่จมก็เพราะมันเป็นแมลงขนาดเล็กน้ำหนักเบาแถมที่ปลายขายังมีขนเส้นเล็กๆเคลือบน้ำมันอัดแน่นเป็นกระจุกปกคลุมอยู่ด้วยจึงไม่ทำให้เปียกน้ำนะครับจิงโจ้น้ำพยุงตัวอยู่ได้โดยอาศัยแรงตึงผิวของน้ำที่ยึดเหนี่ยวโมเลกุลของน้ำเข้าไว้ด้วยกันนะครับทำให้ผิวหน้าของน้ำเกิดการหดตัวลงจนมีลักษณะคล้ายแผ่นฟิล์มบางที่ยืดหยุ่นได้มองเห็นเป็นฟองอากาศตรงปลายขาครับช่วยให้มันสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระอย่างที่เราเห็นกันเลยครับ เห็นตัวเล็กแบบนี้นะครับแต่จิงโจ้น้ำสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วอย่างเหลือเชื่อทีเดียวครับถึง1เมตรต่อ1วินาทีนั่นก็เพราะปฏิกิริยาของการใช้เท้าถีบลงบนผิวน้ำนั่นเองแหละครับ